ท่านที่นะครับ มีอายุหรือว่าเข้าสู่วัยกลางคนหรือผู้หญิงที่นะครับตั้งท้องหรือว่ามีอายุแล้วนะครับหรือว่าวัยรุ่นจริงก็ทานได้เริ่มเริ่มทานตั้งแต่วัยรุ่นเลยก็ได้ตัวนี้นะครับเป็นแคลเซียม
ได้เช่นกัน
พีแคลพลัส ตัวนี้อ่านะครับตัวนี้ พีแคลพลัส มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับตัวนี้มากกว่านะครับทานแล้วเนี่ยนะครับมากกว่าการบำรุงกระดูกบำรุงทั้งทีเนี่ยเราต้องบำรุงทั้งตัวเลย
ใช่ครับ
นะครับให้วนวิ่งสารมันวิ่งไปทั้งตัวนะครับด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับดูแลสุขภาพนะครับคอลลาเจนนะครับจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับเสริมสร้างคอลลาเจนนะครับใต้ชั้นผิวเพิ่มความชุ่มชื่นป้องกันริ้วรอยนะครับวิตามินซีนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังนะครับส่วนวิตามินอ ีนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันและชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวด้วย
ครับผม
นะครับเสริมสร้างผมและเล็บด้วยนะครับมีไบโอดีนนะครับ เสริมสร้างความแข็งแรงให้เซลล์ผมป้องกันหลุดร่วงและผมหงอกก่อนวัยด้วย นะครับคุณแอดมินต้องเริ่มรับประทานแล้วนะครับ
ครับ
เพราะเริ่มจะงอกก่อนวัยแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็เรามีสังกะสีด้วยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่า <coughs> ฝนจะตกเพราะเรามีสังกะสีให้ด้วย นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เป็นสังกะสี
ไม่เกี่ยวครับ
ครับผม
อ่าครับผม
อันนี้เป็น <coughs> ขอโทษครับเป็นสังกะสีนะครับเพิ่มความแข็งแรงและชะลอการเสื่อมให้แก่สุขภาพผมและเล็บอ่าตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
กระตุ้นการเผาผลาญโดยแมงกานีสนะครับแมงกานีส
ครับ
แมงกานีสกระตุ้นการเผาผลาญทั้งอาหารโปรตีน
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับกระตุ้นการเผาผลาญเผาผลาญสารอาหารทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตรวมถึงไขมันด้วย นะครับตัวนี้ <coughs> แคลเซียม มีประโยชน์อย่างไรต่อสุขภาพบ้างอ่ามาฟังกันนะครับตัวนี้แคลเซียมสำหรับตัวนี้นะครับแคลเซียมนะครับก็ช่วยให้
อ่าครับผม
กระดูกแข็งแรงนะครับป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนได้
อ่าครับ
นะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของฟันทำให้ฟันแข็งแรงนะครับขบเคี้ยวกินอาหารได้สบายๆเลยนะครับกระตุ้นการสร้าง
ครับ
สื่อประสาทช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ตามปกตินะครับ
ครับผม
ควบคุมการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อรวมทั้งการเต้นของหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็นะครับช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีส่วนช่วยทำให้เลือดแข็งตัวเร็วขึ้นด้วย
ครับผม
นะครับการเลือกรับประทานนะครับแคลเซียมให้ได้ประโยชน์สูงสุดต้องอย่างไร นะครับเลือกแคลเซียมที่มีส่วนประกอบของวิตามิน สามแมกนีเซียม
วิตามินบี สามครับ
บีสาม นะครับตัวนี้ละทองแดงเพราะแคลเซียมจะดูดซึมได้ดีที่สุด
อ่าแคลเซียม ครับผม
นะครับ แล้วก็การรับประทานตัวนี้ก็ตามคำแนะนำของกรมอนามัยเลยตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เลือกรับประทานแคลเซียมในเวลาหลังอาหารเพราะแคลเซียมจะดูดซับได้ดีนะครับในสภาวะที่มันกรดอ่าตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ราคานะครับตัวนี้
อืม
พีแคลพลัส ตัวนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท
อ๋อหกร้อยหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็ บอกด้วยว่ามีจำนวนจำกัดเพราะว่าสินค้าตัวนี้ขายดีมากนะครับตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่าครับ ขายดีมากครับ
รับ point เจ็ดสิบ แล้วก็เงินสด สามสิบ ก็คือ point อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า point แล้วก็เงินสดอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นเอง
อ่าแค่ร้อยเก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองอ่า
อ่ากับสุขภาพที่คุณได้บำรุงกับทั้งตัวนี่ถือว่าคุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามาก
นะครับสำหรับ พีแคลพลัส ตัวนี้นะครับบำรุงทั้งทีนะครับต้องบำรุงทั้งตัวด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนกับพีแคลพลัส
ครับผม ครับ
ตัวนี้อ่านะ
พีแคลพลัสครับ